ตอน เย็นหรือทุกๆวัน ก็จะมี เด็กผู้ใหญ่มาให้อาหารปลาและเต่า อันนี้ด้านหน้าพระมหาวิหารพระไตรปิฎกหินอ่อน นี่มีให้อาหารนกเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นทั้งสวนสาธารณะสวนพักผ่อนหย่อนใจ สวนพุทธธรรมมีครบทุกอย่าง นะพุทธมณฑล เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย นะไม่ต้องเดินทางไปอินเดียมาที่นี่ประหยัดกว่า มาที่นี่ประหยัดกว่า
อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึง
นะ สภาพด้านหลังองค์พระ ซูมไปก็จะเห็นองค์พระอยู่นู่นลิบๆเลย
ใครมีเป็ดมันอ่ะพี่ใครมีกระชอนอ่ะ จับ